หากจะกล่าวถึงนางยักษ์กาสุวรรณน้องสาวของนางยักษ์กาขาวและเจ้าหญิงอรุณวดีที่เคยมีในละครเจ้าหญิงพิกุลทองเวอร์ชั่นก่อนหรือบทละครนอกเรื่องพิกุลทองเราน่าจะไม่ได้เห็นในละครเจ้าหญิงพิกุลทองพ.ศ. 2565 วิเคราะห์เจาะลึกละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับ YouTube ช่อง indy ON AIR เนื่องจากเจ้าหญิงพิกุลทองพ.ศ. 2565 มีการเปิดตัวยักษ์ร้ายสองพี่น้องมาพร้อมกันผู้พี่ชื่อยักษ์กานิลผู้น้องชื่อยักษ์กาขาวอาศัยอยู่ใต้ทะเลภายใต้การดูแลของท่านพญานาคนาคราชซึ่งแตกต่างจากทุกเวอร์ชั่นที่ผ่านมาอย่างชัดเจนที่คุ้นเคยจากเวอร์ชั่นก่อนยักษ์กาขาวเป็นพี่เป็นผู้ก่อเรื่องและสาปพระชายาพิกุลทองให้กลายเป็นชะนีกระทั่งนางถูกฆ่าตายและถอนคำสาปชะนีพระชายาพิกุลทองต่อมานางยักษ์กาสุวรรณผู้เป็นน้องสาวปรากฏกายขึ้นนางก่อเรื่องสร้างคลื่นน้ำทะเลให้ปั่นป่วนหวังให้เรือสำเภาของพี่ชายมงกุฎและพระชายาพิกุลทองล่มและยังใช้อาวุธตีจนเรือสำเภาแตกเป็นการแก้แค้นให้พี่สาวอย่างยักษ์กาขาวที่ถูกฆ่าตายนี่เป็นต้นเหตุของการพลัดพรากเผชิญวิบากกรรมอีกครั้งของพิกุลทองนางได้เจอกับยักษ์วิรุณจักรที่อยากได้พิกุลเป็นเมียแต่พิกุลทองไม่ยอมและนางประกาศชัดว่ามีสามีและลูกแล้วจะไม่มีวันยุ่งเกี่ยวกับยักษ์วิรุณจักรเด็ดขาดเพราะนางมั่นคงในความรักและไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ส่วนพี่ชายมงกุฎกับลูกรักยมออกตามหาพิกุลทองจนมาพบกับเจ้าหญิงอรุณวดีซึ่งเป็นลูกสาวของยักษ์วิรุณจักรพี่ชายมงกุฎได้อรุณวดีเป็นเมียอีกคนนึงแต่ไม่ได้ครองคู่อยู่ยาวนานเนื่องจากนางตายหากวิเคราะห์จากการดำเนินเรื่องของเจ้าหญิงพิกุลทองพ.ศ. 2565 ที่ค่ายสามเสียนบรรจงสร้างและนำเสนอแตกต่างจากทุกเวอร์ชันที่ผ่านมามีการให้ความสำคัญและขยี้ในส่วนของยักษ์มากเป็นพิเศษโดยเฉพาะยักษ์กาขาวที่สาปพระชายาให้กลายเป็นชะนีนางยักษ์ตนนี้ก่อเรื่องวุ่นวายมากที่นครพระมงกุฎมีการวางแผนมีชั้นเชิงเหมือนเป็นเกมเกมหนึ่งของยักษ์กาขาวที่ทำให้ผู้ชมลุ้นว่านางยักษ์จะทำยังไงเพื่อให้ได้อยู่คู่กับพี่ชายมงกุฎและไม่ให้ชะนีได้ถอนคำสาปไหนจะยักษ์กานิลผู้เป็นพี่ที่เป็นตัวแปรสำคัญทำให้บางเหตุการณ์เปลี่ยนไปอีกทั้งพวกนางก็ยังแตกคอกันเองเพราะผู้ชายคนเดียวกันหลังจากพี่ชายมงกุฎตื่นฟื้นจากมนต์สะกดของยักษ์กาขาวการถอนคำสาปชะนีพระชยาพิกุลทองจึงเกิดขึ้นเมื่อนางยักษ์กาขาวตายพญาแร้งถูกกำจัดชะนีพระชายาพ้นคำสาปกลับคืนร่างเดิมของพิกุลทองก็คงเหลือแต่ยักษ์กานิลให้ลุ้นต่อว่านางจะกลับตัวกลับใจหรือนางจะแก้แค้นต่อหากเป็นเช่นนั้นนางก็คงไม่รอดรวมทั้งยักษ์สุรกายผู้เป็นพี่ใหญ่สุดหากสิ่งที่เขาบำเพ็ญเพียรมานานอีกทั้งอยู่ใกล้พญานาคนาคราชได้สั่งสอนและให้ข้อคิดเขาก็ควรหยุดอยู่แค่นี้จึงไม่น่าจะมีการเพิ่มเติมยักษ์ใดๆหรือตัวละครไหนอีกแล้วและน่าจะเพียงพอแล้วกับการนำเสนอวิบากกรรมของพระชายาพิกุลทองหากจะมีเรื่องราวให้ชีวิตต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานอีกก็อาจจะมากไปสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องอยู่ในร่างชะนีมาเนิ่นนานจึงไม่น่ามียักษ์กาสุวรรณและเจ้าหญิงอรุณวดี นี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกละครนะครับ ยังไงก็มาลุ้นและติดตามในละครไปด้วยกัน น่าจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของละครเจ้าหญิงพิกุลทองแล้วจริงๆ อย่าพลาดนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ตื่นมาดูทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 ชวนดูสดๆ ตั้งแต่ 8 โมงถึง 9 โมง แต่ถ้าใครพลาดจริงๆ ต้องรอดูย้อนหลังทาง YouTube ช่อง 3 เสียน ที่จะลงตอนใหม่ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี วิเคราะห์เจาะลึกละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับ YouTube ช่อง indy ON AIR สวัสดีครับ